สวัสดีครับ
ครับผม
มีรถไถมาบ้านแล้วอ่ะ
วันนี้นะครับ มีรถไถมาที่บ้านเรานะครับ ใช่ไหม
ใช่
เอ้า โอ้ นี่นะครับ วันนี้รถไถนะครับ มาที่บ้านเรา โอ้กำลังไถที่ดินเลยนะครับทำทางนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับกำลังปั่นเลยนะครับ โอ้ โอ้โห ตอนนี้กำลังปั่นเหมือนไถนาเลยนะครับ ทำอะไรเอ่ย อุ้ย โอ้โห เอ้าน้องภูมิแล้วนี่มันอะไรเนี่ย
ขยานขยานไหน
สระน้ำใหญ่นะครับ เมื่อวานน้องภูมิเล่นไปแล้วเนาะ น้องภูมิต้องไปดูนะครับ คนที่ไม่ได้ดูต้องไปดูนะครับ นี่เลย สระน้ำใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวมาดูรถไถกันก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำทางนะครับ นี่เราทำทาง ให้มันสวยๆนะครับ ในบ้านนะครับ ก่อน นี่นะครับ อุ๊ย อะไรมันปั่นข้างหลังอะน้องภูมิ ตรงข้างหลังอะ
อันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ไหนรอยล้อ
อันนี้ไง
อ่า อ่าออกมาไม่ต้องเข้าไปครับ เราดูอยู่ห่างๆพอครับ นู่นนะครับ อ่า ถ้ามีรถไถรถแมคโครมาทำงานนะครับ น้องๆต้องอยู่ ไกลๆนะครับ อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ เพราะว่าบางทีเขาทำงานแล้วเรามองไม่เห็นนะครับ ส่วนน้องภูมินี่ก็อยู่ นี่อยู่กับพ่อนุนะครับ อยู่ใน อยู่ในบ้านนะครับ ดูอยู่ห่างๆนะครับ อ่ะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราเมื่อวานนี้เราจะมีคลิป เล่นน้ำด้วยนะครับ ไปดูนะครับ น้องภูมินะครับ โอเค อ่า รถไถไปแล้วครับ นู่น
นู่นไปแล้ว
ไปแล้วครับ อ่ารถไถเสร็จแล้ว รถไถไปแล้ว ไปแล้ว รถไถไปแล้วครับ มา โอ้โห นี่ดันดินเป็นกองใหญ่เลยน้องภูมิ อ๋อ เดี๋ยวน้องภูมิจะไปเอารถไถภูมิมาดันต่อนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวรถไถมาดันแนวนี้นะ โอเค เอาไปคลิปหน่อยครับ
กดแชร์ได้ไหมบ๊ายบาย